มาเปิดตัวด้วยตัวแรงนะครับ อันนี้ ไม่ใช่แบบรถแข่งจริงนะ อันนี้เอามา replica นะครับ เอามาตกแต่งสไตล์ Rally Cross Rally Art นะครับของทาง Mitsubishi Rally Art นะครับ แล้วก็มาดูโดยรวมดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ เราจะพาไปดูตัว เท่ๆเจ็บๆกันก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้คือตัว Mitsubishi X-Force HEV ที่ได้รับการตกแต่งจากทีม Rally Art นะครับ Mitsubishi Turbo Charger ด้วยนะครับคันนี้ โอ้โห อันนี้เป็น Rally Art ที่เขาแข่งกัน Rally Art ประเทศไทยครับ ทุกอย่างแต่ง ดูยางสิ เป็นไง โอ้โห all terrain นะครับ แต่ว่า ดอกนี่เต็มเหนียวนะครับ มีบังโคลนของ Rally Art นะครับ สติ๊กเกอร์มี rack หลังคา wrap สีดำ โอ้โห ขับไปไหนนี่พร้อมรบนะครับคันนี้ ผมว่าเหมาะ ลุยน้ำได้นะครับ ลุยโคลนลุยเพราะว่าอย่าลืมนะครับเขาเป็น Seven Drive Mode นะครับ มีโหมดการขับเคลื่อนทั้งหมด 7 โหมดนะครับ บอกเลยได้ใช่อ่ะ มันใช่อ่ะครับ นี่เป็นโดยรวมมา Xpander Cross อันนี้เป็น ไม่ว่าจะเป็นตัว X-Force HEV หรือ Xpander Cross อันนี้เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้าทั้งหมดนะครับ แต่ได้มีโหมดการขับเคลื่อน 7 โหมดนะครับ ลุยได้หลาย ๆ โหมดนี้ลุยได้ อันนี้ตกแต่งเท่มากเลย อันนี้แต่งสไตล์แคมปิ้งนะครับ ตัวรถ 900,000 นะครับ แต่ยังไม่รวมชุดแต่งว่าชุดแต่งจะตกอยู่ที่เท่าไหร่ยังไงครับ แต่ดูเท่อะ ดู มากแต่น้อยนะครับ คือดูเอ้ยน้อยแต่มาก นะครับ อันนี้ภายในไม่มีอะไรเขาทำตกแต่งแค่เฉพาะภายนอกนะครับ แล้วก็รุ่นนี้เป็นรุ่น GT นะครับ เป็นรุ่น เอื้ออาทรแล้วกันนะครับ1,139,000 บาทนะครับสำหรับตัว Mitsubishi ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นท้ายๆนะครับท้ายๆของโมเดลแล้วนะครับ คาดว่าปีหน้าอาจจะนะครับ อาจจะตัวใหม่อาจจะมา แต่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นของอุปกรณ์อะไรผมว่าตอนนี้ลงตัวกลมกล่อมแล้วก็ให้ของมาค่อนข้างคุ้มค่าแล้วนะครับ ส่วนอีกหนึ่งรุ่นก็คือตัวไททันนะครับ ตัวเตี้ยหน่อยคันนี้ หน้านี่เหมือน Evo 10 เลยอะนะ เห็นไหม หน้านี่เหมือน Evo 10 เลย อาจจะดูตัวแม็กกับยางเล็กไปหน่อยนะครับ แต่นี่คือไซส์ 17 นะครับ ก็ ไปใส่ยางให้ใหญ่หน่อยก็ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวตกแต่งพิเศษนะครับ 600,000 กว่าบาทเองนะครับ อันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับ ขนของได้นะครับทำมาหากินได้ไปต่อคอกไปทำอะไรได้นะครับ ยังมีความเท่ความสวยอยู่ setup จากโรงงานด้วยนะครับคันนี้ และอีกหนึ่งรุ่นครับ อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นปี 2025 นะครับ คือเราจะได้ตัวกระจังหน้า ออกแบบใหม่สีโคมไฟสีอะไรใหม่ๆนะครับ แล้วก็ด้านในเป็นเบาะ สะท้อนความร้อนนะครับ heat guard มี Seven Drive Mode ด้วย เป็นหนึ่งรุ่นที่ขับดีนะ ประหยัด ประหยัดอะประหยัดจัดอะนะครับ แต่ที่เห็นชัดเจนเลยคือในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายนี่จะเป็นสีขาวรมดำนะครับ เป็นเบาะสะท้อนความร้อน นะครับ จอดไม่แต่ว่าถ้าไม่นั้นก็เราก็ติดฟิล์ม มืดๆไปนะครับ นี่ก็เป็นอีก 2 รุ่น ที่นำมาโชว์นะครับ ในส่วนของงาน Motor Expo นะครับ ก็คือ Xpander Cross HEV แล้วก็ Xpander Cross ธรรมดานะครับ แต่บอกเลยถ้าเกิดคุณ ชอบขับรถสนุกๆนะครับ ผมเชียร์ให้ไปตัว X-Force นะครับ นี่เลยนี่ Xpander HEV อันนี้ธรรมดาไม่ใช่ Cross นะ ถ้า Cross ก็จะมี rack หลังคามาให้ แต่อันนี้ไม่มีมาให้ ไม่มี rack หลังคามาให้นะครับ นี่คนให้ความสำคัญดูเยอะเนี่ย ให้ดูเลยเบาะมันพับได้เรียบ เรียบเลยอ่ะ คุณจะวางถุงกอล์ฟจะวางอะไร ตรงนี้ก็ยังมีที่เก็บของให้อีก เยอะ นะครับ เป็นหนึ่งรุ่นที่น่าใช้เป็นอย่างมากนะครับ พับเรียบเลยนะ ก็ใครที่ จริงๆบูธ วันนี้รถอาจจะไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าเขาต้องเอาใส่เวทีใส่อะไรไปด้วย แต่วันจริง วันที่คุณมาเดินในงานจริงๆนะบอกเลยว่า รถจะเยอะกว่านี้ และจอดแน่นมากกว่านี้นะครับ แล้วคิดว่าไม่แน่ใจว่าอาจจะมีตัวตกแต่งพิเศษเพิ่มขึ้นมาแล้วเพราะว่าเรายังไม่เห็นตัวที่เป็นตัวไททันตกแต่งสไตล์ Ralliart หรือสายลุยนะ ก็อันนี้จะเป็นทั้งหมดครับของบูธ มิตซูบิชินะครับ ใครที่ชื่นชอบมิตซูบิชิ ชอบความประหยัดชอบความเท่ มาได้ที่บูธมิตซูบิชิครับ
ครับก็ก่อนอื่นจะพูดเรื่องบูธเนี่ยผม ก็ขอแสดงความเสียใจกับทางภาคใต้นะโดยความเป็นคนไทยก็รู้สึก อึ้งแต่อย่างไรก็ตามก็ขอเป็นกำลังใจนะครับตอนนี้กลับมาที่บูธของ Mitsubishi Motor เนี่ยปีนี้เนี่ยบูธของเราก็มีการดีไซน์เป็น lifestyle hub ก็แล้วกัน เพราะว่ารถพูดถึงบูธก่อนเนาะบูธที่เราจัดเนี่ยเราก็จะตกแต่ง เป็นแรงบันดาลใจให้รถแต่ละรุ่นเนี่ยก็ให้ลูกค้ามีจินตนาการอย่างเช่น Xpander นะครับตัวปี 2026 เนี่ยเป็นรุ่นใหม่ที่ออกมาเนี่ยเราก็ตกแต่งด้านท้ายก็เป็นธุรกิจเล็กๆนะครับที่สามารถไปดัดแปลงได้ ส่วน Xpander Cross เนี่ยก็จะเป็นสายผจญภัยท่านจะเห็นนะครับ X-Force ก็จะตกแต่งเป็นลักษณะสไตล์เป็นรถสนับสนุนการแข่งขัน AXCR ท่านก็จะมาสามารถดูได้ที่บูธของเรานะครับ ตอนนี้มาส่วนของไฮไลท์ของการขายรถบ้างนะครับ รถปีนี้ที่บูธของเราในปีนี้เนี่ยก็จะมีการเปิดตัวอยู่ 3 รุ่นด้วยกันนะครับ X-Force ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเป็นไฮไลท์ที่ยังติดมาตลอด และปีนี้ก็มีโปรโมชั่นแรงๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น 0%ดอกเบี้ย 0%และในช่วงงานนะครับก็มอบบัตรเซ็นทราอีก 1 ใบนะครับมูลค่า 10,000 บาท อันนี้จะเป็นในช่วงในงานนะครับ ส่วน ตัว Xpander เป็นการเปิดตัวรถ model year 26 นะครับ ก็ ใส่ในเรื่องของฟังก์ชันเข้ามามากมาย อาทิเช่น แอร์แบ็ก6ใบนะครับ ระบบอื่นๆอีกมากมายที่ช่วยในการขับขี่นะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เอามาเปิดตัวในงานนี้ และที่สำคัญอีกรุ่นหนึ่งที่หลายคนจับตามองก็คือ Pajero Sport นะครับ รุ่น GT รุ่นใหม่นะครับ ราคา1,100,000 ต้นๆเท่านั้น เป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ มาด้วยเครื่องยนต์ที่เป็นมาตรฐานประหยัดน้ำมัน 15 กว่ากิโลลิตรนะครับ อันนี้ก็อยากให้มาดูเพราะว่าราคานั้นสุดคุ้มจริง ๆ นะครับ ดีที่สุดในช่วงนี้ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับ มาเยี่ยมชมบูธมิตซูบิชิแล้วก็สิ่งที่สำคัญ ทดลองขับนะครับ เพราะว่า เราขายรถไม่ใช่ได้ขายแค่ Product นะครับ เรามีศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศไทย เรามีการบริการอะไหล่ที่ครบครันไม่มีปัญหา ก็อยากให้ทุกท่านที่จะตัดสินใจซื้อรถนะครับ ทดลองขับดูในเรื่องของศูนย์บริการระยะยาวด้วยครับ